สวัสดีค่ะ สื่อการสอนของคุณครูเล็กนะคะ การอ่านค่าประจำหลักนะคะ ในรูปแบบของเกมค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูเล็กจะพาเล่นเกมคณิตศาสตร์นะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะเดี๋ยวครูเล็กจะชูป้ายให้ดูว่าตัวนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้คืออะไรคะ
การอ่านค่าประจำหลักค่ะ
อ่าการอ่านค่าประจำหลักนะคะ อ่ะการอ่านค่าประจำหลักเก่งมากค่ะน้องนุ่นนะคะค่าประจำหลักของเรานะคะก็จะเริ่มจาก หลักหน่วย นะคะเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะต่อไปหลักอะไรคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย
หลักสิบค่ะ
สิบค่ะต่อไปค่ะ
หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยต่อไปค่ะ
หลักพัน
หลักพันค่ะต่อไปค่ะ
หลัก
หลักหมื่นต่อไปเลยค่ะ
หลักแสน
หลักแสนต่อไปค่ะ
หลักล้าน
หลักล้านโอเคค่ะทีนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องการอ่านค่าประจำหลักไปแล้วนะคะทีนี้ครูเล็กจะนำตัวเลขอ่าตัวเลขมาใส่ให้เด็กๆได้อ่านค่ากันนะคะใครที่ตอบได้เปิดไมค์ตอบนะคะโอเคอ่ะทีนี้ เริ่มก่อนเลยอ่ะ ทีนี้ ลองดูค่ะอ่านว่าอะไรคะตัวนี้
หนึ่งพัน พันห้าสิบเก้าค่ะ
เก่งมากค่ะหนึ่งพันห้าสิบเก้านะคะหนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวนี้อยู่หลักอะไรคะลูก หลักพันนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งพันนะคะศูนย์ตัวนี้อยู่หลักร้อยนะคะต่อไปห้าตัวนี้อยู่หลักอะไรคะ
หลักสิบค่ะ
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
ห้าสิบตัวนี้เลขเก้าอยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
เก้าค่ะ
เก้าค่ะโอเคทีนี้เด็กๆเข้าใจการอ่านค่าประจำหลักแล้วครูเล็กมีตัวเลขให้อ่ามีใครอ่านได้นะคะตัวนี้ครูเล็กเพิ่มเป็นหลักหมื่นเลยอ่าทีนี้อ่านให้หน่อยค่ะ
แปดหมื่นแปดหมื่นสองพันสามร้อย ห้าสิบค่ะ
โอเค แปดหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบโอเคค่ะเก่งมากเลยทีนี้บอกครูเล็กได้ไหมคะว่าแปดอยู่หลักหมื่นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
แปดหมื่นค่ะ
แปดหมื่นสองอยู่หลักพันมีค่าเท่ากับ
สองพัน
สองพันสามอยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับ
ส ร้อยค่ะ
สามร้อย ห้าอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ศูนย์อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ การอ่านค่าประจำหลักนะคะทำให้เด็กๆได้รู้จักตัวเลขนะคะ ได้รู้จักตัวเลข อ่ะ โอเค อันนี้คือเกมของเรานะคะ
เชิญชมคลิปการอ่านค่าประจำหลักของเด็กๆได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจตุรงค์อินแต้น อยู่ชั้นป สองทับหนึ่ง เลขที่สี่ อยู่ห้องครูเล็กพัชนีเกาเกี้ยง วันนี้ผมจะมาอ่านค่าประจำหลัก มีจำนวน เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เก้า อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ เก้าหมื่น แปด อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ แปดพัน เก้า อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ เก้าร้อย สอง อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จำนวนทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดี วีรการ ปสองทับหนึ่ง หมายเลขที่สิบหก อยู่ห้องครูพัชรีเกาเกี้ยง วันนี้จะมาอ่านการอ่านค่าประจำหลัก หกแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หกอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับหกแสน ห้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับห้าหมื่น สี่อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับสี่พัน สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสามร้อย สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่ง รวมกันเป็นหกแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกันธิดาศรีนนท์อยู่ชั้นป สองทับหนึ่งเลขที่สิบอยู่ห้องครูเล็กพัชนีพัชนีเกาเกี้ยง วันนี้หนูจะมาอ่านค่าประจำหลัก ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ห้า ห้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับห้าหมื่น หกอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับหกพัน สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสามร้อย สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่ง ทั้งหมดนี้มีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นหกพันสามร้อย ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรายุทธนิยม อยู่ชั้นป สองทับหนึ่งเลขที่แปด อยู่ห้องครูเล็กพัชนีเกาเกี้ยง วันนี้ผมจะมาอ่าน ค่าประจำหลัก ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ ห้า อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ ห้าพัน เก้า อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ เก้าร้อย สอง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรชนก พวงมาลัย เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อยู่ป สองทับหนึ่ง คุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครู พัชนี เกาเกี้ยง จะมาอ่านค่าประจำหลักค่ะ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ห้าอยู่ในหลัก หมื่นมีค่าเท่ากับห้าหมื่น สามอยู่ในหลัก พันมีค่าเท่ากับสามพัน เก้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเก้าร้อย สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยมีค่า เท่ากับเจ็ดรวม ทั้งหมดอ่านได้ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ยี่สิบเจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเพชรต่างกลาง อยู่ชั้นป สองทับหนึ่ง เลขที่เจ็ด อยู่ห้องครูเล็ก วันนี้จะมาอ่านค่าประจำหลัก
เจ็ดอยู่หลัก
เจ็ดอยู่หลักหมื่น มีค่าเท่ากับเจ็ดหมื่น สามอยู่หลักพัน มีค่าเท่ากับสามพัน ห้าอยู่หลักร้อย มีค่าเท่ากับห้าร้อย แปดอยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับแปดสิบ สองอยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับสอง
อ่านว่า
อ่านว่าเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย แปดสิบ สอง จบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
Attention! Hey boy. Okay. You on my level then.